กรมควบคุมโรคเปิดเผยว่าประเทศไทยนั้นยังเจอผู้ป่วยโรคฝีดาษวานรอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นนะคะโดยเฉพาะในช่วงเดือนพฤษภาคมขณะที่ความรุนแรงของโรคโดยทั่วไปก็ยังถือว่าน้อยอยู่แต่ก็จะมีความรุนแรงมากขึ้นในกลุ่มผู้ป่วยที่มีภูมิคุ้มกันต่ำค่ะ
แต่เมื่ออากาศอุ่นขึ้น
นายแพทย์วีรวัฒน์ มโนสุทธิโฆษกกรมควบคุมโรคเปิดเผยถึงสถานการณ์โรคฝีดาษวานรในประเทศไทยตั้งแต่พบผู้ติดเชื้อรายแรกในเดือนกรกฎาคมปี 2565 จนถึงวันที่ 20 พฤษภาคม ปี 2567 มีรายงานผู้ป่วยรวม 787 คน เป็นเพศชาย 768 คน หรือร้อยละ 97 ส่วนใหญ่ก็อาศัยอยู่ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล เชียงใหม่ ระยอง และจังหวัดอุดรธานีค่ะ สำหรับข้อมูลตั้งแต่ต้นปี 2567 ที่ผ่านมา มีการตรวจพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็นระยะและก็มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นตั้งแต่ช่วงกลางเดือนเมษายนจนถึงเดือนพฤษภาคมค่ะ ทางนี้หากประชาชนที่มีประวัติสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ต้องสงสัยติดเชื้อฝีดาษวานรโดยไม่มีการสวมหน้ากากอนามัยให้สังเกตอาการของตนเองเบื้องต้นภายหลังจากที่สัมผัสกับผู้ต้องสงสัยหรือผู้ป่วยภายใน 21 วันค่ะ โดยหากมีไข้ผื่นปวดกล้ามเนื้อคันต่อมน้ำเหลืองโตนะคะให้เขารับการตรวจที่โรงพยาบาลทันทีเพื่อที่จะตรวจหาเชื้อโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายพร้อมกับเน้นย้ำถึงผู้ป่วยโรคเรื้อรังหรือภูมิคุ้มกันต่ำหากมีอาการให้รีบพบแพทย์โดยทันทีค่ะ นายแพทย์วีรวัฒน์ยังระบุด้วยว่าโรคฝีดาษวานรติดได้ทุกคนนะคะหากมีพฤติกรรมเสี่ยงแต่สามารถที่จะป้องกันโรคฝีดาษวานรได้โดยการหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์กับคนที่ไม่รู้จักไม่ใช้ของใช้ส่วนตัวร่วมกันกับผู้ป่วยหลีกเลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ที่มีผื่นสงสัยโรคฝีดาษวานรและก็ไม่คลุกคลีหรือว่าสัมผัสตุ่มหนองหรือว่าบาดแผลของสัตว์ที่ติดเชื้อและให้ล้างมือบ่อยๆด้วยค่ะ